All my life, my life, my life, and the hereafter, after, after.
ขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นหมอกับชาวนา
อยากเป็นคุณหมอกับอยากเป็นชาวนาเหรออยากเป็นหมอก่อนเสร็จแล้วก็จะไปปลูกข้าวเหรอลูก ไปปลูกข้าวกับคุณปู่นะ
มีกรอบแบบนี้ได้ด้วยเนี่ยแล้วคนเด็กได้สมมติ
อยากกินเลยลูก ป๊าป๊าบอกให้กินได้นะ
ได้
อยากกินไหมป๊าป๊าปอกให้
เอา
เอาไหม อันนี้ก็จะมีบัวด้วยนะบัวกระด้งนี่เบลอเลย ออร่าสามารถขี่ได้ด้วยเพราะตัวเล็กๆชาวนาสาธิตการปลูกข้าว ทำอย่างไรบ้างคะ ก่อนอื่นก็ไปเอา เมล็ดที่มันแก่ๆใช่ไหมคะ เก็บเกี่ยวจากต้นซึ่งความจริงอันนี้ยังไม่แก่นะครับแต่ว่าสาธิตวิธีการปลูกข้าว พอได้เสร็จก็หว่านลักษณะแบบนี้ลงไปให้เป็นต้นกล้า ให้น้ำแล้วมันก็จะงอกต่อมามันก็จะงอกเป็นแบบแบบไหนโซน แบบเล็กๆอย่างนี้ อ่า เป็นแบบนี้แล้วก็มันต้องการน้ำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบไหนลูก เป็นแบบนี้โตๆเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะออกรวงแล้วก็ออกเมล็ด ถ้าแก่เสร็จ ก็เอาไปเข้าโรงสีหรือว่าไปตำ แล้วเป็นข้าวสาร บางส่วนก็จะเก็บไว้เป็นข้าวปลูกก็จะเอามาปลูกตรงไหนคะแบบไหนตรงนี้ตรงนี้ โอเค เหมือนเมื่อกี้เนี่ยลงมาเขาเรียกว่า หว่านกล้านะครับ อ่าเอาชาวนาน้อยนำเที่ยวหน่อยลูก อ่า นำเที่ยวหน่อย มันมีอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรอีก อืม มีปลาไหมคะ มีปูไหม อืม
Though I'm terrified, I'm turned on but scared of you.
เอ๊ะเมื่อกี้เนี่ยเราเดินผ่านไปหมูมัน มันนอนอยู่เนี่ยมันตื่นขึ้นมาแล้วมันก็ไปกินตัวหนึ่ง มันกินเห็นไหมมันกินอยู่เคี้ยว หมับหมับอยู่นั่นลูก ตัวนี้ก็มาเล่นน้ำแล้วโห มันกินน้ำด้วย
สี่
เขาเข้าไป ลุยกับ ลูกหมู เราไปหาอะไรกินกัน Let's go อันนี้จะมีไอศกรีมสำหรับเด็ก ที่ เดินเที่ยวเหนื่อยแล้ว ก็จะไปหาอะไรกินกัน คือตรงนี้
มันมุดเข้าไป
ด็อก อันนี้ด็อกเฝ้าลูก
And
เข้าอะไร
ด็อกเฝ้าสวนสัตว์ มีข้าว ข้าวสาร
มีมอเตอร์ไซค์ด้วย มาเป็นแต่ก็เข้าไปอยู่
โอ้มีไข่เป็ดด้วยอันนี้ไข่เป็ดมาดู ไข่เป็ด
ไม่ใช่ไก่
ไข่ไก่กับไข่เป็ดต่างกันยังไง อันไหนไข่ไก่ชี้สิ อันไหนไข่เป็ด โอเคไข่เป็ดกับไข่ไก่
อันนี้มันทะลุเพราะว่าแมลงวัน
มันแตกค่ะลูก
แต่
เป็นไข่ไก่อ้าวเรามาดูของกินกัน แผงละแปดสิบบาทนะน่ะไข่ไก่เดี๋ยวป้าพาไปดูด้านนู้น หนูจะกินอะไรดี
หนูเอา เสื้อ
ผีเสื้ออ้าวสไลด์ดูค่ะ
And I need him.
ไหน
And I
หยิบมาหนึ่งอัน
Said I need him.
หยิบไม่ถึง หยิบไม่ถึงอ่ะ
ผีเสื้อ
คือมันแบ่งครึ่งกับปลาได้
ได้โอเคพอไหม
No,
โอเค
I don't mind. I
มีสองอันเดียว
don't
จะ
แบ่งลูก
แบ่งหักให้ป๊าป๊าด้วย
ได้
No,
อ่ะเท่าไหร่ครับ
don't mind. I don't, I don't mind.
มันสวยมากเลยนะ
อืมไปเราไปนั่งกินกันอยู่ตรง
No,
มอเตอร์ไซค์คันนั้นเวสป้า มันมีสองปีกผีเสื้อ OZONE จะแบ่งให้ป๊าป๊าใช่ไหมลูก โดยการทำยังไง และเราก็ โอ้อร่อยมากเลย OZONE หลังจากดู
ของป๊าป๊า
ให้อาหารกวางแล้วก็ไปดูหมูแล้วก็ไปดูข้าว เหนื่อยมาก ก็เลยมาซื้อไอศครีม
อาหารปลา
ให้อาหารปลา เลยก็เลยมาพักเหนื่อยใช่ไหมลูก ได้ไอศครีมมา OZONE แบ่งกับป๊าป๊าคนละ คนละข้าง
เอามาชิดกันก็ได้
คนละอันเรามาชิดกันเรามาแปะกันเนี่ยมันคือ butterfly ฟึบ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 มันบินเข้าหาปาก OZONE ใช่ไหมลูก
In fact, I like it.